สิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นแก่ชีวิตครอบครัวของคุณเชษฐ์และคุณหญิง ในช่วงชีวิตที่พวกเขาตกอับถึงขีดสุด มีหนี้สินล้นตัว บ้านและรถกำลังจะถูกยึด รวมถึงปัญหารอบด้านรุมเร้าจนไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไป
ก็ตอนที่เราลำบากมากๆก่อนที่จะเข้าวัดเนี่ยนะครับ เราทำธุรกิจขายตรงตัวหนึ่งนะครับ ก็ ก่อนที่จะลำบากมากเนี่ยเราก็อยู่ในช่วงที่ ดีมากเหมือนกันมีรายได้หลักแสนเหมือนกันนะครับ ก็ดีขึ้นอยู่ๆก็ธุรกิจเราก็อยู่ในขาลง อย่างไม่ควรนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ลงจนถึงขั้น หมุนเงินจนมีหนี้ถึง 2M นะครับ บ้านถูกหมายศาลก็คือแบงก์กสิกรฟ้องนะครับ เราต้องไปขึ้นศาล
ปีนั้นเนี่ยถือว่าเป็นปีที่ครอบครัวพี่เนี่ยเศรษฐกิจค่อนข้างแย่มากนะคะ เงินรายได้ที่เข้าบ้านในแต่ละวันเนี่ยเรียกว่าเป็นหลักร้อยก็ว่าได้บางวันก็แทบจะไม่มีรายได้เข้ามาเลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่ก็มีรายได้นิดหน่อยในส่วนของถ้าเราสามารถปิด ออเดอร์ของลูกค้าได้ ถ้าเดือนไหนหรือสัปดาห์ไหนปิดไม่ได้ก็แปลว่าเดือนนั้นเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ย บ้านเราจะไม่มีเงินติดบ้านเลย
ผมเป็นหัวหน้าครอบครัวมีลูกคุณแม่ด้วยนะครับ มีลูกมีภรรยาเราไม่มีงาน หนักมากนะครับ เราคิดมากคิดจน ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน แต่เรามีคำพูดคำเดียวก็คือ เราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราต้องสู้ เราก็สู้ทุกอย่างหางานทุกอย่างทำนะครับ หางานไปสมัครงานไปดูธุรกิจไหนไปดูอะไรจนมันไม่ไหวแล้ว
แล้วสิ่งที่พี่เครียดมากๆเลยช่วงนั้นก็คือทุกๆวันจะต้องมีโทรศัพท์มาทวงหนี้ ตลอดเรียกว่าพอเรายกโทรศัพท์มาเห็นเบอร์เนี่ยเราแบบ คือแทบจะไม่อยากกดรับเลยนะคะ ตอนนั้นเรามีบัตรเครดิตหนี้บัตรเครดิตนะคะ2คนเนี่ยถึง7ใบ นะคะแล้วก็ บ้านเนี่ยเราต้องเอาไปเข้าธนาคารแล้วซึ่งตอนนั้นธนาคารเนี่ยกำลังฟ้องร้องเรานะคะแล้วก็ส่วนรถเนี่ยพี่เอาไปรีไฟแนนซ์ใหม่ แล้วก็ ติดค้างไว้2เดือนแล้วก็จ่ายเดือนสุดท้ายเอาเป็นว่าถ้าเดือนนั้นเนี่ยพี่ไม่ได้ จ่ายเนี่ยก็คือเขาก็ต้องมายึดรถนะทุกๆครั้งทุกๆเดือนที่โทรไปที่ไฟแนนซ์ต้องคุยไปร้องไห้ไปทุกครั้ง แล้วนอกจากตรงนี้เนี่ยเรื่องของค่าเทอมลูก เราจะจ่ายค่าเราไม่เคยจ่ายค่าเทอมตอนต้นเทอมนะคะเราจะจ่ายค่าเทอมลูกได้ก็ต่อเมื่อสมมุติว่าวันจันทร์ลูกจะสอบแล้ว ก็คือวันศุกร์เนี่ยต้องรีบหาเงิน ก็จะบางทีจะหยิบยืมหรืออะไรอะนะคะเราก็ต้องพยายามหาทุกวิถีทางเพื่อที่ จะเอาค่าเทอมไปให้ไม่งั้นลูกเราก็จะไม่ได้สอบ สิ่งที่ พี่รู้สึก แย่มากๆกับลูกอะนะคะ คือเด็กๆเนี่ย เขาต้องอยากกินพิซซ่ามีโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยณเวลานั้นเงิน300บาทเนี่ยเราซื้อพิซซ่าหาซื้อพิซซ่าให้ลูกกินไม่ได้ เด็กอ่ะเขาจะชอบ นมคาราเมลนมปั่นอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง แก้วหนึ่งเนี่ยมันก็ประมาณ80บาทมีอยู่ครั้งหนึ่งอะค่ะไปลูกบอกมาม่าหนูอยากกินมากเลยพี่ต้องเปิดกระเป๋าอะค่ะ คือเราอธิบายลูกฟังไม่ได้แต่เราก็ได้แต่เปิดกระเป๋าแล้วให้เขาเห็นว่าเนี่ยมาม่ามีตังค์อยู่100เดียวเองถ้าหนูกินหนูเลือกที่จะกินนมคาราเมล เราจะกลับบ้านไม่ได้นะลูก
สิ่งใดหรือเหตุการณ์ใดเข้ามาพลิกชีวิตของคนทั้งสอง พลิกจากจนเป็นร่ำรวย พลิกจากตกอับเป็นมั่งมี พลิกจากทุกข์เป็นสุขได้อย่างน่าอัศจรรย์
ช่วงตอนที่เรารู้สึกว่า เรามืดมากๆนะคะไม่รู้หนทางเราจะหันไปทางไหนอะค่ะพอดีช่วงนั้นเนี่ยโชคดีที่มี เพื่อนที่เคยร่วมธุรกิจด้วยกันนะคะก็มาชวนให้ไปถวายภัตตาหาร ซึ่งตอนแรกไม่เคยมีความคิดว่าจะมานะคะแต่ด้วยความที่น้องเขาแบบ คือก็ชวนบ่อยอะค่ะจนเรามีความรู้สึกว่า เขา หนึ่งคือเขาก็ชวนเราไปทำดีนะ ปฏิเสธทำไมบ่อยๆนะคะในความรู้สึกแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ ไปเพื่อที่จะ คือเหมือนกับว่าอ่ะเขาจะได้เลิกชวนโดยประมาณนี้นะคะทีนี้พอเราก็เลยตัดสินใจไปที่วัดเพลินวันแรกที่ไปอะค่ะโชคดีก็คือ วิหารหลวงปู่เปิดให้เข้าไปสักการะหลวงปู่อะค่ะก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นองค์หลวงปู่ทองคำแล้วพอทราบว่าจะมีการหล่อองค์ท่านขึ้นมาอีกองค์หนึ่ง วินาทีนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าบุญเนี้ยเป็นบุญที่เราจะต้องมาทำให้ได้ เพราะ คือโดยตามความรู้ ที่เราเคยมีนะคะว่าการหล่อพระด้วยทองคำเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆหรือสามารถที่จะทำได้ทุกยุคทุกสมัยเราก็โอ้โหครั้งนี้เราโชคดีมากเลยที่เราได้มีโอกาสมาอยู่มาได้ร่วมบุญนี้ ก็เลย ตัดสินใจว่าเราจะมาอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาหล่อองค์หลวงปู่
หญิงก็มาบอกว่ามีงานหล่อหลวงปู่ปี51เป็นหลวงปู่ทองคำซึ่งหลวงปู่สดเนี่ย เมื่อก่อนนี้ผมรู้ในนามแค่เป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ เพราะว่าบ้านเราอยู่ฝั่งธนแล้วก็รู้สึกซึ่งเราก็นับถืออยู่แล้วนะครับ แม่เราก็นับถืออยู่แล้วเราก็ ก็ดีก็ได้ไปนะครับ แต่วันที่ไป เนี่ย เรามีติดตัวอยู่1,000 เดียวก็คือขายของได้มีอยู่1,000 เดียว แล้วก็ไปถึงเราก็ไปนั่งซึ่งในพิธีกรรมในอะไรพวกนี้มันทำให้ผมขนลุก
ทีนี้ตอนที่หล่อหลวงปู่ครั้งนั้นเนี่ย เราไม่มีปัจจัยนะคะแต่ วันที่เราไปหล่อเนี่ย ด้วยความที่พี่ เห็นลูกสุวรรณนิธิอะค่ะ เรามีความรู้สึกว่าเราไปทำบุญคือเราไปร่วมงานแต่ถ้าเราไปแค่พนมมือมันเหมือนเรา ไม่ได้ร่วมมีความรู้สึกว่าพี่ทำไงถึงจะได้ลูกสุวรรณนิธิเพื่อที่จะเอาไปหย่อนอย่างเงี้ยที่เบ้าอะค่ะพี่เขาก็บอกอ๋อต้องร่วมบุญ 1,000 บาทซึ่งตอนนั้นเนี่ย บอกได้เลยค่ะว่าในตัวทางบ้านเนี่ยมีเงินอยู่พันตรงนั้นจริงๆ แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเรามีแค่พันนะคะเราคิดว่าอุ๊ยโชคดีจังเลยมีพอครบ 1,000 พอดี <laughs> ก็เลยได้ร่วมบุญนะคะ
ซึ่งใจผมคิดอยู่แล้วล่ะครับว่า 1,000 บาทพรุ่งนี้เราจะกินอะไรกลับไปจะกินอะไรนะครับ แต่เราบอกว่าบุญนี้มันปลื้มมาไม่เป็นไรเราก็ทำพอทำเสร็จเราก็ปลื้มเมื่อเห็นหญิงร้องไห้วันความปลื้มเราก็ร้องไห้ด้วยครับ
พอถึงพิธีที่กำลังจะหยอดลูกสุวรรณนิธิอะค่ะ เราก็ระหว่างนั้นเราก็เดินแต่ด้วยความที่เรามีความรู้สึกว่าเราขอให้บุญอันเนี้ยช่วย ปัดเป่าอะค่ะความทุกข์ขอให้หมดหนี้หมดสินสักทีคือลูกไม่อยากเป็นหนี้อีกแล้วเพราะว่าการเป็นหนี้นี่ทุกข์เหลือเกินคือขอให้ อย่ามีหนี้อีกทั้งชาตินี้แล้วชาติไหนๆก็ขออย่าให้มีหนี้อีก แล้วก็ระหว่างที่ไปหยอดเนี่ยค่ะเสียงอะค่ะเสียง สุวรรณนิธิเวลาที่กลิ้งตามรางอะค่ะ เรามีความรู้สึกมันกังวานเข้ามาในใจอะค่ะกังวานแล้วเรามีความรู้สึกว่าพอเราหลับตาเนี่ยเสียงมันเพราะมากอะคือเหมือนกับเราไม่เคยได้ยินเสียงนี้มาก่อนเลยในชีวิต คือมันเพราะแล้ว มันใสจนแบบเรากั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่าตอนนั้นเนี่ยความรู้สึกนั้นเนี่ยคืออะไรแต่เรามีความรู้สึกว่าเรากั้นน้ำเราไม่ ได้เสียใจแต่น้ำตาเราไหลออกมาตลอดเวลา แค่เราหลับตาแล้วฟังเสียงกลิ้งของสุวรรณนิธิอะค่ะ ก็ปิติอะค่ะก็จำตรงนั้นเนี่ยได้มาจนถึงทุกวันนี้
พอเราได้ถวาย 1,000 บาทแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในชีวิตเราเหมือนสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นบางครั้งเราหมด มันหมดแต่เราไม่กลัว นะครับคำจำหลวงปู่คำหนึ่งที่เคยพูดเมื่อตอนที่ดูในวิดีโอของท่านเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวก็มาไม่หมดหรอกเดี๋ยวก็มาเราก็ใช้คำนี้เดี๋ยวก็มาสิ่งอัศจรรย์มันก็เกิดขึ้นกับเรามันก็มานะครับบางอย่างค่าเทอมที่เราจะถึง เดี๋ยวมันก็มาเป็นสิ่งอัศจรรย์ของมันเองที่มันเข้ามาเองนะครับจน เราก็เริ่มที่จะเคลียร์หนี้เริ่มที่จะเคลียร์หนี้ได้นิดหน่อยนะครับจน เริ่มที่มาเจอธุรกิจตัวใหม่ผมมองดูแล้วมันดีมากๆนะครับแต่ ค่าจดลิขสิทธิ์ของเขาแพงมากนะครับประมาณ 9,500 เกือบหมื่นเพื่อจะจดลิขสิทธิ์ ซึ่งรถ เราขาดผ่อนเขา2 เดือนซึ่งถ้าหญิงก็บอกว่าเอาเงินก้อนนี้ไปจ่ายค่ารถดีกว่าไหมไม่งั้นเราก็จะได้ไม่ถูกยึด เราก็ตั้งจิตว่าเรารู้สึกว่ามันใช่ เรารู้สึกว่าธุรกิจนี้หลวงปู่ให้แน่ๆให้เราแน่ๆเราก็บอกภรรยาว่าขอเวลา1 เดือน เพราะเรามีเส้นตายคือเรา1 เดือนถ้าเกิดสิ้นเดือนนี้เราไม่มีเงินจ่ายค่ารถเข้ามาเอาแน่เพราะมันครบ3 เดือนเราขอเวลา1 เดือนการทำธุรกิจตัวนี้ ก็หญิงก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรก็ตกลงทำ แล้วเราก็อธิษฐานกันเขาก็อธิษฐานของเขาแต่ผมก็อธิษฐานผมว่าผมอยากจะถ้าผมได้เงินก้อนนี้เนี่ย ก้อนจากการทำธุรกิจ1 เดือนเนี่ยคือ 380,000 บาทเนี่ยผมก็จะเอาเงิน 100,000 เนี่ยไปทำบุญ ผมใช้เวลา จำได้เลยคือแค่29 วันไม่ถึงเดือน29 วันผมได้เงินก้อนนี้มาแล้วก็ไปถวาย เป็นอะไรที่มันมีความสุขที่สุดมันปลื้มที่สุดนะครับ
สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเรามากนะคะซึ่งเราก็ไม่เคยคิดว่าชีวิตเรา จะมาถึงตรงจุดนี้ได้ก็คือ วันที่ เราถวายเอสแรกนะคะวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เรามีความรู้สึกว่า เราปลื้มปิติมากเลยเรามีความรู้สึกว่าเนี่ยเป็นก้าวแรกก้าวแรกของเราก้าวแรกในชีวิตของเราที่ เราสามารถที่จะ ทำบุญได้ขนาดนี้นะคะ
พอเราเริ่มถวายเอสแรกได้เนี่ยนะครับ เราก็เริ่มปลดหนี้บัตรเครดิตได้7ใบก็หลายแสนบาทอยู่แต่สิ่งอัศจรรย์ที่สุดก็คือ บัตรเครดิตทุกๆใบนะครับ ที่เราจะจ่ายเขาเนี่ย ทุกแบงค์เลยทุกใบเลย7ใบ7แบงค์เนี่ยเขาลดให้เราแบบเยอะมาก โดย ธรรมดาทั่วๆไปเขาไม่ลดให้ครับเพราะเขามีดอกมีอะไรเขาก็บอกว่า คุณเชษฐ์เนี่ย ปิดไหวไหมอะไรไหวไหมนะครับแล้วเขาลดให้ 30-40% อะไรเนี่ยซึ่งมันก็ทำให้หนี้เราลดลงแล้วเราก็มีปัญญาจ่ายเราก็ปิดซึ่งมันเป็นอัศจรรย์ซึ่ง ผมเชื่อว่าไม่มีใครมัน เป็นไปไม่ได้ครับที่เขาจะลดให้เราเพราะเขาได้เต็มที่อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่งานเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะจนทำให้เราสามารถที่จะเคลียร์หนี้บัตรเครดิตทั้งหมด7ใบของเราได้นะคะแล้วเราก็สามารถที่จะเอารถออกจากไฟแนนซ์ได้นะคะในปีแรกนะคะ จนพอปีที่2หลังเราก็ได้มีโอกาสถวายอีก 2S นะคะ อัศจรรย์มากเลยค่ะพอเราถวาย 2S แล้ว ในปีนั้นเราก็สามารถที่จะไถ่บ้านออกจากแบงค์ได้นะคะ
ก็อัศจรรย์อีกแบงก์ก็บอกว่าคุณรู้ไหมว่าคุณเหมือนถูกหวยเลยผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวคุณเพราะว่า แบงก์ลดให้ผมอีกแสนกว่าบาทธรรมดาเขาไม่ลดให้ครับเพราะว่า ถูกหมายศาลแล้วยังไงก็ต้องจ่ายตามนั้น แบงก์ก็ลดให้ เราก็ค้างคาใจก็ถามเขาบอกว่าทำไมคุณถึงบอกว่าเราถูกหวยนะครับเรื่องบ้านเขาก็บอกว่า ไม่เคยเจอเคสไหนที่ถูกฟ้องแล้วแล้วลดเงินได้เป็นแสนขนาดนี้นะครับ สิ่งนั้นแวบในใจว่านี่คือบุญที่ผมได้ผมเชื่ออย่างนั้นเชื่อแบบ 100% 1,000% เลย
ภายในระยะเวลา1ปีครึ่งเราสามารถเคลียร์หนี้ทุกบาททุกสตางค์ของเรานะคะจนเป็นศูนย์ได้นะคะ แล้วที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่เราเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้งานเราก็ยิ่งดีขึ้นทับทวีดีขึ้นนะคะจนทำให้ปี54เป็นปีแรกนะคะที่เราสามารถที่จะถวายได้ถึง 1M นะคะ ใน วันที่ถวายนะคะ พี่ก็ได้อธิษฐานกับหลวงปู่บอกว่า หลวงปู่เจ้าขายังไงคือตอนแรกพี่ก็ขอบพระคุณหลวงปู่ก่อนนะคะที่ทำให้เราหมดหนี้หมดสินได้จริงๆแล้วเราก็เลยได้ขอหลวงปู่ว่าหลวงปู่เจ้าขายังไงเนี่ยขอให้หนูได้บ้านหลังใหม่นะคะภายในปีนี้นะคะซึ่งเราก็อธิษฐานไป
สิ่งอัศจรรย์ที่มันเกิดกับผมหลังจากที่ถวาย1 ล้านบาท ในกฐินปี54ไม่ถึง2 เดือน เงินที่เข้ามา จากทุกช่องทางนะครับเข้ามาทำให้ผม สามารถซื้อบ้านเงินสดได้ตอนนี้บ้านราคา 5,390,000 บาท
ซึ่ง พี่บอกได้เลยค่ะว่าไม่มีคำไหนที่จะอธิบายได้นะเราไม่ได้เก่งมากขึ้นกว่าเดิมเราไม่ได้ เรายังเป็นคนเดิมทุกอย่างอะค่ะแต่ทำไมจากที่เราตกอับแทบแย่แทบเรียกว่า เงินไม่แทบจะไม่มีกินนะคะแต่อยู่ๆเนี่ยเราสามารถที่จะมาซื้อบ้านได้ในราคาหลายๆล้าน แล้วที่สำคัญก็คือสามารถซื้อเป็นเงินสดได้ด้วย ตรงนี้นะคะบอกได้เลยว่าไม่ใช่ด้วยบุญนี่ พี่ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะในเรื่องของบุญเนี่ยตอนนี้นะคะพี่เชื่อเต็ม 100% 1000% ล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าชีวิตของเราครอบครัวของเราดีขึ้นมาได้เนี่ยด้วยเพราะบุญของการหล่อหลวงปู่จริงๆนะคะ
จากเงินก้อนสุดท้ายในครอบครัวที่ทุ่มทำบุญหล่อหลวงปู่ทองคำด้วยความปลื้มปีติ และบุญทุกบุญที่หมั่นสั่งสมในพระพุทธศาสนาอย่างตลอดต่อเนื่อง ได้นำความอัศจรรย์มาสู่ครอบครัวของคนทั้งคู่ เมื่อธุรกิจการงานก้าวหน้าประสบความสำเร็จ สามารถนำเงินก้อนใหญ่มาชำระหนี้สินให้หมดไป รวมถึงสามารถซื้อบ้านหลังใหม่ให้แก่ครอบครัว ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเกินกว่าจะหาเหตุและผลมาอธิบายได้ หากไม่ใช่เพราะอานุภาพบุญ คงไม่มีภาพแห่งความสุขเกิดขึ้นในชีวิตครอบครัว สิ่งเหล่านี้ คุณเชษฐ์และคุณหญิงได้บอกเล่าออกมาจากหัวใจว่า บุญหล่อหลวงปู่ทองคำนั้น อัศจรรย์จริง และกำลังรอทุกท่านมาพิสูจน์ด้วยตนเอง
ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา รักพ่อสุดหัวใจลูกกราบบูชา ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา